<coughs> วันนี้ผมก็ในเกม Legendary นะแต่ว่าเป็นเกม ปี2008ก็เถอะ 2008 คือเกมลดราคาก็เลยซื้อเล่นแม็ก ไม่มีอะไร คือเพื่อนซื้อให้ ขอเพื่อนซื้อ <laughs> เฮ้ย อันนี้ เล่นแบบเล่นไปนิดนึง ก็ จะเริ่มเล่นตั้งแต่ต้นใหม่ โอเค อีกเครื่องมันบินได้นะ เดินมา ตีม เกมปี2008คือเราได้รับบทเป็นผู้ชายคนนี้ 35570 ทุบแม่งเลยทำไม่ได้ สนุก ไอ้โจร คือเกมนี้เขาเรียกว่าเป็น เรียกว่าในตำนานมันเพราะอะไรก็ต้องไปดู กันเป็นเนื้อเรื่องไปเลย เพราะมันรู้ตั้งแต่หลังจากนี้ไปว่ามัน Legendary ยังไง นั่นมันรู้ นั่นมันรู้ อะไรวะ รู้ อะไรพูดทำอะไรใส่กุญแจ ไม่ใส่ก็ได้ หยิบเพิ่งนะ เอ๊ะเจอแล้ว นั่นมัน รู้ จอแล้วใส่ นี่เตรียมพร้อม ตั้งหลัก ต้องแม่นเอ้ใส่แล้ว แต่มันมือ อะไรวะ แปะมือกู แปะ ว้ามืออ้าแทงมืออ้าแทงมือกูอ้า กระเด็น เก็บ มีแสงด้วยอะไรวะ มือเอาไม่มีรูแล้ว ทำไมมีแสงแทนอ่ะ เกมอย่างเก่าเลย E continue รู้ว่า continue F O F O F sub ตัวอะไรต่อ You can bestow the much energy to heal your O F to heal using your ยา heal หมด Q content away point เฮ้ยทำไมอยู่เนี้ย นำแสง พุ่งขึ้นเพดาน กระดาษลอยขึ้นเลย กระดาษมาจากไหนวะในเมื่อไม่มีกระดาษเลย เนี่ยกระดาษเหมือนลอยไป
Deckard, can you hear me? It's Vivian. What happened? There was a huge earthquake centered on the museum. Now the whole building is on fire. You've got to get out of there. Find your way outside. I'm across the street.
โอเคเราวิ่งก็ได้เราจะไปหามึงที่สตรีท ที่ถนนน่ะ ไปละ ดูด ไปละ โอ้แล้วโอ้ พีดี อ่ะ วันนี้เล่นไปแล้ว Object เอ้ยเกม เขาตั้งแต่อะไรพิกอัพ ช่างแม่ง ป่ะ เมื่อโอ้โหอะไรเนี่ย ทางนู้นมันไม่ได้มาทางเนี้ย คนมั่งไหมอ่ะข้างหลังอ่ะ โอเคเวิร์กสิต โอ้อะไรเนี่ย ตัวมึงไหมอ่ะ โอ้ยโดนช็อต เอาคนบินได้เอ้ย โอ้โดนไฟช็อต
My God, Deckard! What is that beam? Get out of there, now!
อะไรวะเนี่ยโอ้โหไฟ แต่มีพิพิธภัณฑ์หมดเลย โอ้ยมันไฟ แต่ต่อวะตรงนี้ เล่นแล้วลืมเนี่ย เป็นไรอ่ะ ดิ้นอย่าเลยเอาเป็นไรอ่ะ อ๋อกูไปละ ฟุ้งกันอยู่นะอ๋อกระโดด เหยียบ มาดีไปละ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอเค เอ๊ะมันช้าไหม เสร็จดิ โอเค จะไม่มาเข้าใกล้กูไม่ต้องยิงหัวกู เล่นเล่น เล่นอะ เมื่อกี้มันชักกระตุก เฮ้ยคนแบนโห เอาหาย เอานี่ก็หาย คนตายแล้วหายไปเลย เกมนี้ช่างสุดยอด อืม บายพาส ทั้งผ่อน ดูด เฮ้ยนั่นทางออก แต่ละคน ตัวไม่ตัวเกียร์มันเต็มเลย ท้องฟ้า ท้องฟ้าระเบิด บึม ออกไปไกล ระเบิดออกไปเสร็จปุ๊บระเบิดกลับมา รถกระเด็น ญาติ คนกระเด็นเสร็จปุ๊บคนลงโดนรถทับมึง ไม่ตายเลย ให้กูทำไงต่อ โอ้ย
Damn it! Get away from the museum! Hurry!
โอ้ไอ้อุยเกตเอาเวยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้ Legendary ตำนานจริงๆ โอ้ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ จะตายแล้วอ๋อ ไม่ตายหรอกเลือดเยอะอ๋อล่วง ไอ้กูไป ออกมาไงอ๋อเจอทาง
Cut off from the museum.
ติดเหี้ยอะไรเนี่ย
I'm taking the car to the next block. Meet me there.
มีแด ไปก็ไปวะ โอ้ กระเด็น โดนเยอะเยอะเยอะ หิวเลือด เฮ้ย เพื่อน มึงหาใครอ่ะ นบ แดกอยู่คน มึงแดกหนึ่งปลาทิ้งอ่ะ โอ้ย แดกเข้าไป ขวาน คนละ ไม่ยุ่งก็ได้เราไม่ยุ่งก็ได้ อ๋อเยอะ อย่างเยอะอะนกบินได้โอ้โห แต่ไม่ใช่ <laughs> นกบินได้ ตัวแล้วนะ ตัวมันด้วยข้อมูล ตัวเนี้ย กิฟฟอน ตอนนี้รู้สึกคุ้นๆนะ โอ้ยเชย มึงเล่าคนไปแดกจัง โอ้ย ไง ดี หมอบทำไมเคาะมา อ่ะ เกมโคตรเสียงดังเลย แล้วมัน เทอร์ฟอร์เมอร์โอ้ย แค่เอารถไปต่อกันเฉยๆมันโกเลมนะฉัน โอ้ ไม่อยู่ไง ให้วัวไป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  ไปไหนวะ รถก็บินได้เนี่ย คนบินได้ไม่พอ นั่นมัน บ๊ายบาย ไม่ได้กูใช้บ้างไหมเนี่ย เคาะเคาะเคาะอ๋อขึ้นไปเคาะเคาะ เคาะเคาะเคาะ โอ้นี่มันที่ทำงานนี่พิมพ์ปั๊บ พิมพ์ อะไรเนี่ย นี่ช่างสปินโอเคสปินก็ได้กูสปินละกูสปิน วิ่งวิ่งเอาปืน ปืนกูได้ปืนกูได้ปืน เอาตอนในคลิปการทำ your pickaxe ไอ้ your axe นี่คือกระสุน เปล่า กระสุนหนึ่งนัด อ๋อ แต่ตอนแรกก็โง่ตั้งนาน ปิดไฟดีวะ วุบ มึงอะไรกับกูวะ อย่าไม่ นี่ใช้พลัง มือมันใช้เองไม่เกี่ยวปึ๊บ ล็อก อะไร you are for and affect the creatures someone close ระเบิด ไฟ มึงผลิตมาจากลาวา กินเลยด้วย เท่ยัง โอ้โหมึง ไฟได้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  เอาไม่ตัว ไม่ตกไม่ตัว ตายไปละ ไฟเยอะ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  อ๋อร้อนร้อน มาไหนต่อวะโอเค มึง ปิดไฟ กู ร้อน โอเค ซ่อม ซ่อมโอเคประตูเปิดละไปต่อ
Deckard, can you hear me? The energy pulses from Pandora's box have stopped, but the streets are flooded with creatures. I don't know how to describe it. Find weapons and keep moving. We're going to need each other to get out of New York.
ไม่เพื่อน กูจะช่วยมึงยังไงอ้าวมึงดูตึกอะ บาย ทางไหนวะ อันเนี้ยนะ มันไม่ต่างกันเลยทางเนี้ยทางนู้น โอ้ เสือกเสือกเสือก คุย ร้อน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  ร้อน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  ร้อนร้อน เป่ง เสือกเสือกเสือก เอิ่ม อย่ามายุ่งกับกู มึงยังจะตามมึงยังจะตามมึงยังจะตาม ปง ตามไปตรงไงสวก ระเบิดดัดหน้า อย่า โอ้อย่า เย่ เคาะแล้วดูด <coughs> กูมาทางไหนวะมาทางนี้กูมาทางนี้ เออ เสียว โอ้อะไรวะ เยอะ เยอะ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 กูไม่อยู่เยอะ เยอะกันไป อ่ะ รอยข่วนเต็มเลย รอยข่วนเยอะจัง กดขึ้นดิ ประตูสั่น ไอตัวกลมๆอะ มึงเป็นใคร นบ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 นอย่าอย่าอย่าเจ็บ ตัวอะไรวะ เจอร์ ลิโม werewolf Werewolf มนุษย์หมาป่า ขึ้นไปดิวะ ก็มึงไงตามกูอย่างนี้ สมกับคำว่าชื่อ Legendary จริง ตัวตำนานทุกตัวเลย หมาป่าชื่อหมีแม่บอกแดงวะชี มาดิ ไปมั้งไปมั้งไปมั้ง โอ้ร้อนร้อนร้อน เอ้ยจับมือเว้ยจับมือจับขวานกูดิจับขวานกู ลาก่อน เสือกเสือกเสือก แล้วกูไปไหนต่อ มันหายไปไหนวะ อ๋อมันหลุดมาตรงนี้ มันดูเถอะ อ้าวมึงไม่ขี่หลังเขาทำไม เสือก ดูด โอเคให้กูไปไหน โมโลทอป ตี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  แรงแรง
Vivian, there's a new problem. Soldiers are looking for us, you in particular, and they're not friendly. Stay alert.
They not friendly อือหือยิงรถระเบิดตูม ขอบคุณที่ช่วยให้ ถ้าเราขี่ได้จริงก็คงเจ๋งนะ มึง
All right, spread out! Find Deckard! Shoot to kill!
มึงจะฆ่ากูอีก มึงอยากจะฆ่าอีกนะ แย่เลย ตาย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  ขอปืนได้ไหม เฮ้ยปืน กูได้ปืนละ ว้า
Deckard, if you come across those soldiers, you probably figured out they're not government.
เกิดขึ้น
They're
They're not government.
He wants us both dead, and I don't know why. I'm heading towards Times Square. Meet me there, and hurry!
ทำไมหน้ามึงเฉยยัง กูเข้าละ
You're safe from those fire things in here. They don't like water much. You have any idea what's going on? Thought it was some kind of attack at first, but then those monsters showed up. Starting to think maybe it's the end of the world, you know? Feel like I should have gone to church more often. I don't know about you, but I just want to go home, if it's still there. Come on, let's get someplace drier.
มึงต้องการกลับบ้านนะ
Something's coming! What the hell is that thing?
ดูด ดูด โอเค บอกให้มีตัวนั่นนะ อือหือมึง โอ้ดังแก๊ส โชคดี ทำไงวะ เรืออะไรวะ โอ้เก็บ เพิ่งรู้เนี่ย ไหว ปืน ถัง ถังกระเด็น บายพาส โอเคเดี๋ยวก็ พบกับผมในตอนหน้าก็ บันได ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ